เดี๋ยว
สวัสดีค่ะ
ไออี นี่มันสมหลาย
ผู้ติดตามทุกคนนะคะ ช่องกัปตันกีรติกรวันนี้
นี่ นี่มันเล็กเกินไปอ่ะ
น้องกัปตันจะพาไป
มันจะแข็งวะนี่สุดแล้ว
ดูอะไร เนาะวันนี้
สองนอหมดตัวนี้
โอ้หาหยังครับ
หาเราไหม
หาหน่อไม้ โอ้คือใหญ่แท้ เฮ็ดหยังซอยพอเนาะน้องกัปตันน่ะ
แน่แน่แน่อย่าไปซาบออก
ไอ้ มันถมเนอะ
มันถมเลิก ยายเอาถมมายายเอาดินมาถมใส่ ให้หน่อไม้มันเกิดงาม
พ่อ
ครับ
มันคือตะโพด
สำไหนเอาสำไหน
เอาหูใหญ่ๆ
สำเนียพ่อวะ
ตรงไหน ตรงนี้น้ำ
เดี๋ยว
ยาวบ่ตัน
ตรงนี้น้ำ
เอ้ยสามมือพอ สุดแล้ว
ขุดใส่กัน
เดี๋ยวเราให้จังสิ
ครับผม ลาด
นี่นอนหนึ่ง
โอ้นอนหนึ่งขึ้นมาอีกแล้ว มีจักนอ
จำนี่บ่มีสามอันเลย
มีสองนอ ฮะ
บ่มีสามอัน
อุ้ยอันนี้มีสองนอพุ่นตี อันนั้นเด้เอานั่นอีกนอหนึ่ง ปะโถ สิบ่แม่นหลายนออยู่ติอยู่ในนี่
พ่อขูซอยนะ
ครับ
มีสี่นอพุ่นแม่ มีสี่นอ
บ่มีสองอัน
เออ
แม่เอามีดเขาให้ได้แม่
สองพ่อลูกเฮ็ดหยังกันเนาะมื้อนี้ เฮ็ดหยังครับ โอ้นี่หากินหลังบ้าน
เดี๋ยวเราดู
ปลูกหน่อไม้ไว้มื้อนี้สิ ได้เวลาตัดแล้ว
ตรงนี้นะ
ฮะหน่อไม้หยังสิตัด มีจักหน่อมีสองหน่อพุ่นติ
อย่าแห่มันหักเลย นี่น้ำนี่
โอ้
เย้
ได้แล้ว โอ
แล้วเดินดูตรงหนึ่งมันใหญ่อยู่นะ
้ ได้ ครับผม มีหลายอยู่3 หนอ4 หนอ5 หนอพุ่น
ตอนนี้น้ำ แล้วก็ตอนนี้ อาบ้านนี่ออกก่อนจะคุณ วิ่งอย่าไปถมมัน
ขุดหาหยังนอ หาหยังนอสองเท่าน้อยนี่นอ
เอ้ย
โอ้มีอีกหนอโอ้โหยิ่งขุดยิ่งเจอครับผม เจออีกแล้วหนึ่งหนอครับผม
โอ้
อู้
เจ้าก็ใช้แล้วนี่
มันอยู่หน้ารถนี่
ได้หลายที่สุด
ยายเจออีกหนึ่งหนอแล้วยาย
โอ้ยนี่ไง นี่ไง
ไหนไหนขอดูหน่อยอู้หน่อใหญ่อยู่นะขุดลงเลย